นี่ครับมาดูตรงนี้กันครับ กว้างมาก ตรงนี้ก็เป็นใต้ต้นไม้พอดีบรรยากาศดีเหมือนกันนะ สวัสดีครับผมก็พบกับแดนแดกแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา8 โมงเช้านะครับ มาเช้ากันนิดนึงเดี๋ยววันนี้เรา จะพาไป ร้าน ของเพื่อนๆช่างภาพนะฮะที่ ช่วงนี้ ไม่ได้ถ่ายงานนะเขาก็มา เปิดร้านขายของกินกัน ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะว่าเขามีอะไรขายกันบ้างน่ากินกันทั้งนั้นเลยครับผม ไปครับ
สำหรับทางมาที่นี่นะครับ ให้เราวิ่งเส้นนครอินทร์จากวงเวียนพระราม 5 นะครับ มาที่ถนนกาญจนาภิเษกเลี้ยวซ้าย แล้วก็ยูเทิร์นอันแรกนะครับที่อยู่ใต้สะพาน พอยูเทิร์นออกมาแล้วเนี่ยมองหาซอยวัดส้มเกลี้ยงทางซ้ายมือนะครับ ตรงเข้ามา ตามทางในซอยนี้ของวัดส้มเกลี้ยงได้เลย ซึ่ง ทางเนี่ยมันจะดูเหมือน ซิกแซกเลี้ยวเยอะนะ แต่จริงๆมันจะดู เป็นทางเอกของซอยเลยแหละ ก็คือดูตามทางที่รถวิ่ง หลักๆได้เลย อันนี้ จุดสังเกตหาไม่ยากดูได้เรื่อยๆนะครับ พอตรงมาตามทางเนี่ย ก็จะข้ามที่เหมือนคลองประปานะ วิ่งเลยมานิดนึง แล้วเราก็จะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือนี่นะครับ ก็คือจะเป็นร้าน kyuuramen ร้านกินเย็นนี่นะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงจนได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เนี่ยเขามีอะไรขายกันบ้าง เดี๋ยวไปดูนะ มาแล้ว <laughs> มามีอะไรขายมั่งว่ามา
ก็อันนี้ก็จะเป็น ข้าวหน้าหมูทอดนะคะ ก็จะมีสองน้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มน้ำปลาพริกนะคะ
โอเค เอามาหนึ่ง
เอามาหนึ่งนะคะ น้ำจิ้มแจ่วหรือว่าน้ำปลาดีคะ
เอามาหนึ่ง เดี๋ยวนะอันไหนดีอะน้ำปลาพริกแล้วกันชอบน้ำปลา
น้ำปลาพริกนะคะได้ค่ะ
โอเค อะไรอีกอะไรอีก
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวสังขยานะคะ
ข้าวเหนียวสังขยา
ใช่อยากให้เปิดให้ดูไหม
ได้มีอะไรมาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เนี่ยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ยังไง
ก็ อันนี้ห่อละ20 บาทค่ะแล้วทางเรานะคะ ก็จะมี เป็น
มีอะไร
นี่ด้วยน้ำกะทิราดให้นะคะใช่พร้อมเซตค่ะพร้อมเซต
น้ำกะทิด้วย ห่อละ 20เอามา5ห่อ
5 ห่อได้เลยค่ะ
อย่างอื่นก่อนอย่างอื่นก่อน
น้ำส้มน้ำส้มค่ะน้ำส้ม
มีอะไร
ก็จะมีน้ำส้มนะคะ
ไหนจ๊ะ
นี่ก็จะเป็น
น้ำส้มนี่
จุ้ยค่ะจ่าจุ้ยจ่าจุ้ย
จ๋าจุ้ยนะ
ใช่เนื้อจะเข้มข้นมากค่ะ กินแล้วสดชื่นมาก
น้ำส้มนะ
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้เท่าไหร่ยังไง
อันนี้ขวดละ25ค่ะ แล้วก็จะมีขวดใหญ่เป็นขวด120แต่ว่าตอนนี้ขวดใหญ่หมด
หรอ งั้นก็25ก็4ขวดนะอ่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้4ขวด
4ขวดค่ะ
จ้าไหนเหลืออะไรขายอีก
ของพี่โน้ตค่ะของพี่โน้ตขอลูกชิ้นลูกชิ้น
เอาลูกชิ้นเอาไหนไหนเอาไหนก่อนลูกชิ้นก่อนมาลูกชิ้นก่อน นี่เขามีป้ายอยู่
ไม้ดีครับพี่
กี่ไม้ดีขายอะไรนะ5ไม้30ดูในรูปก่อน โอเค เดี๋ยวมาดูว่าของจริงเหมือนไหมงั้น5ไม้ครับ โอเค
เรียบร้อยเดี๋ยวไปบ้าน
จัดการไป4ร้านละไหนมีอะไรอีก
นู่นค่ะกาแฟพี่โน้ตเลยค่ะกาแฟพี่โน้ต campcoffcook
กาแฟใช่ไหมต้องเข้าด้านไหนเข้าด้านนี้เหรอ
ฝั่งหรือด้านนู้นได้เลย
เข้าฝั่งนู้น
ก็ได้ค่ะ
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น นี่ครับมีร้านกาแฟตรงนี้ครับ เม็ดเพียบ อ๋อนี่มีเมนูด้วยตรงนี้ตรงนี้ โอเค งั้นเราเอาพื้นฐาน เอาลาเต้ร้อนครับแก้วหนึ่งครับผม หวานน้อยครับหวานน้อยครับผม เนี่ยร้านก็เป็น แนวแคมป์นะนี่ เป็นอุปกรณ์แคมป์แล้วก็ขายบนรถ สวัสดีครับ <laughs> อ่ะ วิธีดูนะฮะว่ามาตรงนี้ถูกไหมเล็งปั๊มบางจากฝั่งตรงข้ามไว้นะ นี่ตรงนี้ สำหรับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นร้านของ กลุ่มเพื่อนๆช่างภาพที่ทำ wedding ครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราก็ อย่างรู้ๆกันนะเราก็จัดงานแต่งไม่ได้พวกเราก็ไม่มีงานนั่นแหละแล้วก็มาทำของขายกัน แต่ละคนก็ออกของมาคนละอย่างนะแล้วก็มารวมๆกันขายอย่างนี้ ได้กาแฟมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้ครบทุกอย่างแล้วเดี๋ยว กาแฟเดี๋ยวกินก่อนเลยแล้วกัน อย่างอื่นใส่ถุงได้ นี่ครับตอนนี้ก็ได้มาเรียบร้อย เพียบเลย เดี๋ยว โอ้ ไปครับน่ากินน่ากิน ครับก็ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยนะเราก็กินที่ร้านไม่ได้ถูกไหม เราก็มากินกันข้างทางเนี่ยแหละนะ แต่ก็ไม่เลวนะนี่บรรยากาศโคตรบรรยากาศดีมากเลยบรรยากาศก็ดี ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นคลองเลยสักอย่าง น้ำจิ้มอะไรเนี่ย อ๋อลูกชิ้นทิพย์นะ ดี3 4 5 ไม้30 บาทใช่ไหม มี4 ลูก ดีอยู่นะ นี่ครับ เราจะกินไม้ละคำไม่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวต่อไป นี่ครับ น้ำส้มนะครับ ไหนลองสี somja ใช่ไหม เฮ้ยดีอีกแล้วอะ หมดขวดไปเลย ดีเลยแหละไม่ผสมอะไรด้วย แล้วก็ดูจะเลือกส้มดีนะเนี่ย แป๊บเดียวหมด นี่ ข้าวหมูทอด เขาจะมีให้เลือกนะว่าจะเป็นแบบน้ำจิ้มแจ่วหรือว่าเป็นน้ำปลาพริกอ่ะผมเลือกน้ำปลาพริกมาวันนี้ <laughs> ชอบ ราดน้ำปลาก่อน นี่ครับ หมูนิ่มมากนะ อันนี้เป็นน่าจะสันคอ นิ่มทีเดียวแล้วก็ น้ำปลาปรุงดีด้วยครับ ที่รู้สึกได้เลยคือกลิ่นมะนาวค่อนข้าง ชัดแสดงว่าใส่มะนาวเยอะ ดีเหมือนกันเพราะว่า ปกติไม่ค่อยเจอ น้ำปลาใส่มะนาวแบบแน่นๆนี้เท่าไหร่นี้ได้กลิ่นมะนาวแบบสดชื่นเลย ต่อครับต่อเฮ้ยนี่ดีมาก ดีทุกอย่างเลยเหลือ ของหวานนะยังไม่ลองเดี๋ยวขอกินข้าวก่อน หมูนิ่มหมูนิ่ม หอมด้วยไอ้นี่กล่องละ เท่าไหร่นะ45ป่ะหรือ50เองอะ โอเคเลย เราจะรีวิวกันเรียวไปไหมเนี่ยนั่งกินกัน ข้างทางเนี้ย แต่ตรงนี้เนี่ย ผมมั่นใจนะ รอบตัวผม อย่างน้อย50 เมตร100 เมตรอะไม่มีใครเลย <laughs> นี่นั่งนี่คืออยู่คนเดียวเดี๋ยวของคาวจบแล้วต่อของหวานครับนี่ครับ เฮ้ย ข้าวเหนียวสังขยาครับผม โอ้5 ห่อ 100ใช่ไหมตกห่อละ20ก็ได้เยอะอยู่นะ เหมือนเรา advance ไปเรื่อยนะ จาก คลิปที่แล้วเรากินบนรถใช่ไหม ตอนนี้เรากินกันข้างทางแล้วเนี่ย เฮ้ย น้องก็ทำดีเนี่ย เฮ้ย โอเค ทั้งสังขยา โอเค ทั้งข้าวเหนียวเลย หยุดยาก ขายของกันน่ารักดีนะ แบบ ไม่มีใครขายทับกันเลย คนหนึ่งขายข้าวหมูทอด อีกคนหนึ่งขาย น้ำส้ม อีกคนหนึ่งขายข้าวเหนียวสังขยา อีกคนหนึ่งขายลูกชิ้น และอีกคนหนึ่งขายกาแฟ ก็คือ อย่างเนี้ยผมมาคนหนึ่งอ่ะ ผมสามารถ ซื้อของน้องเขาได้ทุกคนเลย แล้วมานั่งกินรวมกัน ไม่มีขายทับลายใครเลยอ่ะ ดีจัง น่ารักดี แล้วที่สำคัญ อร่อยทุกอย่าง มาช่วยอุดหนุนเพื่อนๆ <laughs> อุดหนุนน้องๆที่รู้จักกัน เพราะว่าอ่ะ อย่างที่ทุกคน ที่ตามผมน่าจะรู้ว่าผมก็เป็นช่างภาพเวดดิ้งเหมือนกัน แล้วก็ ช่วงนี้เราจัดงานแต่งงานกันไม่ได้ ก็ ทำ อะไรได้ก็ทำแหละนะ ส่วน อันนี้เนี่ยก็ ถือว่าเป็นกิจการเพิ่มขึ้นมาของน้องๆเขานะ ในช่วงเวลานี้ นะครับ ก็ ถ้า ยังไงใครมีร้านใครเปิดอะไรขาย หรือว่า ร้านไหนที่แบบอยากให้เป็นที่รู้จักก็บอกกันเข้ามานะครับ ถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยว ผมไปหาแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ไกลมากนะ หรือว่าเป็นแบบ ไกลก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นวันที่ผมผ่านแถวนั้นพอดีอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมแวะเข้าไป นะครับ โอเคครับผมก็ คลิปนี้เดี๋ยว ขอปิดเท่านี้ก่อน ยังไงก็ฝากร้านน้องๆผมด้วยนะ ก็ใครผ่านมาแถวนี้อาจจะ เอาจริงๆมันก็ไกลบ้านผมแหละ แต่ว่าถ้าใครอยู่แถวนี้หรือผ่านมาใน เขาเรียกเส้นอะไรนะ กาญจนาภิเษกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เข้าซอย มาตรงเนี้ยครับ ก็แวะมาอุดหนุนกันได้ น้องเขาจะขาย ทุกเช้าเลย นะครับ แต่ว่าถ้าจะมีครบๆทุกร้านเนี่ย ก็คือเสาร์อาทิตย์เนี่ยแน่นอน วันธรรมดาก็อาจจะมีอันนี้เปิดอันนี้ไม่เปิดบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาช่วงเช้าแวะกันเข้ามา ก็เปิดกันตั้งแต่6โมง 6โมงครึ่ง 7โมงประมาณนี้ครับ ถึงแบบ 11โมงเที่ยง ยังไงใครผ่านมาก็ฝากร้านน้องๆด้วยนะครับ ยังไงอร่อยครับ อร่อยผม ลองกินเมื่อกี้ทุกอย่างละ ผ่านทุกอย่างเยี่ยมครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
ถ้าชอบคลิปแนะนำเมนูจากแดนแดก ฝากกดไลค์ Subscribe ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม